นายกสมาคมการค้าชายแดนสวนกลับแรงปล่อยข่าวหลุดมาได้ยังไงว่ามีการปิดด่าน ถ้าปิดจริงเศรษฐกิจพังกระทบทุกมิติ
ขอบพระคุณนะครับทุกสื่อที่ทั้งช่องทีวีทั้งช่องออนไลน์ต่างๆที่ให้ความห่วงใยเรื่องของข่าวที่ปิดด่านที่จะปิดที่จะปิดด่านชายแดน หกช่องจุดผ่านแดนถาวรแล้วก็สิบช่องจุดผ่อนปลนที่ติดกับประเทศกัมพูชา ผมก็ต้องถามย้อนกลับไปว่าต้องฝากสื่อนะครับให้ถามย้อนกลับไปว่า ส่วนของความมั่นคงเนี่ย ออกข่าวอย่างนี้มาได้ไงหมายถึงว่าท่านเป็นคนออกข่าวใช่หรือไม่หรือว่าข่าวรั่วออกมาได้ยังไง ซึ่งจะปิดหรือไม่ปิดเนี่ย ข่าวบอกว่าปิดด่านเนี่ยถือว่าเป็นผลที่ร้ายแรงมากนะครับผมในฐานะนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรี ได้รับ ข้อสอบถามกับการติดตามเนี่ยทั้งจุดใหญ่เนี่ยก็คือสระแก้วนะครับจุดที่รองลงมาก็คือจุดของจังหวัดจันทบุรีจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดแล้วก็จุดคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพอข่าวออกมาเนี่ยส่งผลกระทบ ต่อพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตื่นตระหนกเป็นอย่างมากเขาถามกลับไปว่าเขาทำอะไรผิด การค้าปัจจุบันความสัมพันธ์ก็ดีอยู่แล้วนะครับ ประเด็นที่หนึ่งที่เสียหายก็คือว่าวันนี้ การค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเราได้เปรียบดุลการค้าทุกปีอย่างมากมาย อันที่สองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสระแก้วก็ดีของจังหวัดสุรินทร์ก็ดีของจันทบุรีเนี่ยดีมากนะครับของจังหวัดตราดเรามีความสัมพันธ์ระหว่างแม่ทัพภูมิภาคที่ห้าของกัมพูชากับกองกำลังจันทบุรีตราด กับสมาคมการค้า ภาคเอกชนกับตำรวจนะครับซึ่งตำรวจจังหวัดพระตะบองเนี่ยกับจังหวัดจังหวัดไพลินเนี่ย ซึ่งจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเราก็ไปทำ สิ่งที่ สัมพันธ์ร่วมกันมาในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็ในส่วนของฝ่ายปกครองเองเนี่ยเราก็มีการประชุมหารือกันแทบทุกเดือนมีการหารือร่วมกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะส่งผลเรื่องการค้า ส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดนทุกมิตินะครับทั้งนำเข้าส่งออกทั้งความสัมพันธ์วิถีชีวิตถ้าปิดด่านอันที่สองก็คือสิ่งที่สำคัญเหนือใดเราใช้แรงงานครับกับประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ ถึงกำลังถึงฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้เรื่องเงาะมังคุด ทุเรียนลองกองลำไยนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ออกไปเนี่ยส่งผลกระทบการตื่นตระหนกถ้าแรงงานอพยพกลับประเทศเขาเหมือนปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด เราจะต้องมาตั้งศูนย์ที่ บ้านแหลมเมื่อก่อน นำกลับมาใช้แรงงานสร้างเศรษฐกิจอีกอันนี้ถือเป็นผลเสียอย่างมหาศาลต้องฝากฝ่ายความมั่นคงว่าถ้าจะออกข่าวอะไรมา กรองให้ชัดเจนก่อนนะครับกรองให้ชัดเจนก่อนผมไม่รู้ว่าแหล่งข่าวเนี้ยมาจากไหนแต่ทุกข่าวออกมาว่าด้านความมั่นคงทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ใส่ร้ายแต่ว่าทุกข่าวที่ออกมา ออกมาจากเขาพาดหัวหมดว่ามาจากฝ่ายความมั่นคงนะครับ
อืมครับท่านดรอยากจะฝากอะไรถึงพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แนวชายแดนในช่วงนี้บ้างครับ
ครับสิ่งที่อยากจะบอกพ่อค้าแม่ค้านะครับตั้งแต่จังหวัด อุบลสุรินทร์ศรีสะเกษ สระแก้วจันทบุรีและตราดเราเนี่ยบอกไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ ถ้าเหตุการณ์ที่สู้รบกันนะเป็นเหตุการณ์สู้รบที่จุดที่ยังแบ่งปันเรื่องพิพาทที่ดินไม่ได้เนี่ย ก็ต้อง ระงับไว้แล้วก็ให้มันเป็นเขตโนแมนแลนด์ ทหารสองฝั่งจะถอย กี่ร้อยเมตรก็ว่าไปนะครับกองกำลังจะว่ายังไงก็ว่าไปแต่ไม่ได้สู้รบอันที่สองสิ่งที่เขาค้าขายอยู่แล้วต้องดำเนินการต่อไปพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาต้องไม่ดำเนินการให้ส่งผลกระทบใดๆทั้งสิ้นต้องเสริมสร้างศักยภาพการค้าขายแล้วก็ความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นบอกพ่อค้าแม่ค้าทุกช่องนะครับว่าไม่ต้องตื่นตระหนกครับแต่ถ้าแค่ รบกันที่ผ่านมาที่ช่องบกแล้วปิดด่านทั้งหมดหก ช่องจุดผ่านแดนถาวรอีกสิบช่องจุดผ่อนปลนผมถือว่าการบริหารล้มเหลวทั้งระบบ